ลองทำโมจิผลไม้พอสอจีว่าพี่ว่ามันจะรอดไหมเนี่ยมันกินได้เลยไหมแป้ง
แป้งกินได้เลยจ้า
เว้ยอร่อยอ่ะปรมาจารย์บอกให้ใส่ถุงมือแต่มันรั้นไง ได้แหละพี่เขาบอกให้ทาน้ำมันนี่ต้องนวดเฮ้ยไม่ติดแล้วบอกว่าให้นวดจนกว่ามันจะอะไรนะ
จนกว่ามันจะยืดน่าจะนวดได้ง่ายเพราะว่าพี่มีกล้าม
ไม่ได้เล่นกล้ามมาเพื่อนวดแป้งอะสิเหนียวแล้วเนี่ยไม่พออีกเหรอประมาณไหนครับ พี่หลังพกเครื่องตีแป้งมาด้วย <laughs> นี่แหละแล้วก็ค่อยๆฉันทำครัวซองมาก่อนใส่สตรอเบอรี่อ่ะใส่อันนี้หน่อยใส่ครีมชีสชาเขียวอ่ะ
มันจะขาดมันจะห่อไม่ได้
ขายชานมก็ดีอยู่แล้ว ปึ้งอ่ะเสร็จแล้วหนึ่งอันอันนี้อะไรใส่ได้ก็ใส่อันนั้นพี่เกดให้คะแนนหน้าตาหน่อยครับ
อุ้ยได้อยู่
ได้อยู่เท่ากับ เอามาไหนลองชิม เราปั้นแป้งหนาไปอร่อยอ่ะกินกับผลไม้คอนเฟกมันกรอบๆแล้วก็ครีมชีสมันก็ไม่ได้ชาเขียวเยอะนะรสชาเขียวกลางๆผลไม้เปรี้ยวๆอร่อย แปดจุดห้า คือทุกอย่างอ่ะดียกเว้นคนทำเบนเคยกินแล้วไม่เหรอมาชิมเมื่อไหร่นะ เหมือนไหม
ไม่เหมือน
จะเหมือนได้ไงมันทำครั้งแรกเอาอย่างที่พี่อยากกินดีกว่าครีมชีสนูเทลล่ากล้วยมันเยอะไปเปล่าเนี่ย
ที่จริงอ่ะมันต้องใส่ก่อน
ปึ้งเข้าไปนี่ใส่กล้วยลงไปอันนี้ลุง เหมือนสมองเลยนี่เราคลุกอันนี้ตั้งชื่อว่าดินกินได้ใส่ช็อกโกแลตต้องอันนี้เลย ดีกว่าแล้วแป้งบางกว่าอันนี้อร่อยทีเด็ดสิบคะแนน ยืดไป
รอบนี้อร่อย
อันช็อกโกแลตคลุกโอริโอนะมาสั่งที่ร้านนี่เลยนี่อยู่ที่ตลาดหน้าแหลมทองสั่งตอนนี้น่าจะได้กินอีกหนึ่งปีแสงก็ดูละใครมีอาชีพไหนอยากให้ไปลองก็คอมเมนต์มาอาชีพนี้วันเดียวพอคนเขาเยอะมาก